สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว hand นะครับใน Cash Game 100/100 ครับ มาครับ เราถือเป็น Pocket King ครับ hand นี้ Pocket King ในตำแหน่ง UTG ครับ ตานี้มี Button Straddle 200 ครับ Action จะเริ่มที่ Small Blind ครับ Small Blind Fold Big Blind Raise 600 ครับ ผมตัดสินใจแค่ call ครับ คือ Big Blind เนี่ยเป็นคนเล่นค่อนข้าง tight ส่วนมากถ้าโดน 3-bet เนี่ยเขาจะ fold ง่ายครับ ผมเลยเลือก flat call ครับ ไปหา value ที่บอร์ดเอา Big Blind เป็นผู้เล่น passive ครับ ส่วนมากมี draw ก็จะเล่น check call ถ้า river เขาลุ้นไม่ติดเขาก็จะยอมแพ้ครับ ไม่ bluff อะไรทำนองนี้ครับผม Action วนไปถึง button button call ครับ hand นี้ก็กลายเป็น three way ไปที่ flop ครับ flop เป็น 776 2โพดำครับ Big Blind check ผม bet 1,000 ครับ Button fold Big Blind คิดแป๊บหนึ่งแล้ว call มาครับ Turn เป็น 9โพดำครับทำให้บอร์ดมัน complete flush แล้วก็ straight ด้วยครับผม Big Blind check ครับ ผมเลือก bet ใหญ่นิดนึงครับ เพื่อให้ action ที่ river จะกลายเป็น check check ครับ ส่วนมาก Big Blind เป็นคนไม่ค่อย bluff อยู่แล้วครับ โอเค Big Blind เลือกแค่ call มา 2,300 ครับ River ตกเป็น Ace Diamond ครับ เป็นไพ่ที่แย่มากๆสำหรับเราเลยครับใบนี้ ผมก็ภาวนาให้เขาเช็คครับ ผมจะได้ check showdown ครับ ทีนี้ Big Blind ไม่ check ครับ เขา bet ออกมา 4,500 ผมก็ snap fold ครับผม คือถ้าจะให้วิเคราะห์ไพ่ของเขา ผมว่าหนักไปทาง A Queen โพดำไม่ก็เป็น A Queen offsuit ที่เป็น A โพดำครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคู่คิงครับ ครั้งหน้าถ้ามี hand ไหนน่าสนใจจะนำมารีวิวฝากเพื่อนๆอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ